สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ พ้อกันในช่วงนี้ช่วงยามแลง 4 โมงแลงครับพี่น้องครับ ช่วง 4 โมงแลง บรรยากาศหลังเวที บรรยากาศหลังเวทีครับ บ่ได้ใส่เสื้อขาวแท้เป็นทีมแท้วะ นี่ทีมงานเขากำลังเตรียมพร้อม กำลังเตรียมพร้อม กำลังเตรียมพร้อม มื้อนี้อยู่ตลาดนินจาครับพี่น้องครับ ตลาดนินจาชลบุรี พี่น้องอยู่ใกล้อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ มาได้ก็มา มาบ่ได้ก็มา เมื่อคืนเปียกฝนพี่น้อง เปียกฝนเล่น ตลาดลองมาซีอือนี่ ฝนตก ฝนตกครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศปลอดโปร่ง ตะเว็นก็ออก โอ้ หันผู้ใดถือกับดักมานี่มาออกสอดบ่ได้ตัวนี้ บ่มีหม่องสอดเลยตัวนี้ <coughs> วางกับดักตัวนี้ ส่ำกับอีหลงใส่ป่าเลยพี่น้อง หุบเขาวงกต ลองสิ้นหลุดเด้อ นี่ บรรยากาศด้านหลังเวที เป็นพระเอกนางเอกพี่น้องอยู่นี่ล่ะ อยู่ เวทีเขากำลังจ้าว เอ้า การที่ลงมากรุงเทพฯคือสตาร์ทตะเว็นคือเก่าครับพี่น้องครับ เริ่ม 18 นาฬิกาคือเก่า พ่อหลอดได้จักคลิปแล้วมื้อนี้คือยังบ่ถ่ายคลิป ได้คลิปแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สองสามคลิปนี่แหละครับ
ติโอ ดีแล้ว ดีแล้ว ประมาณเดียวกันนี่แหละ ค่าแต่นอน เออ คันบ่นอนก็บ่ได้
โทรหาข่อยจะอยู่ขึ้น โทรหาข่อย ว่ามันโทรหาข่อย
อยู่เทิงเวทีก็กำลังวุ่นวายกันพี่น้อง กำลังเร่งเวที <coughs> ให้ทันเวลา พี่น้องมาแต่เว็นเด้อนะครับ มาแต่เว็น มาจากมายาวลำเพลิน กับลำเพลินก่อนขั้นแรก เต็ม โอ้ อยู่ทนเว้ย โอ้ ปีนี้ก็เอานำหมู่คือกันวะ สู้คือกันวะ ปีนี้ก็ได้ โอ้โห โห โห ผู้ใดก็ว่าพ่อใหญ่เต็มสิบ่รอดพี่น้อง ปีนี้ก็สู้นำหมู่คือเก่า โอ้ คัก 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 เป็นไดในความรู้สึก เมื่อยบ่ สู้ได้บ่ปีนี้ แม่น สัมภาษณ์พระเอก สู้ได้ ปีนี้สู้ได้บ่ปีนี้
ได้ครับ
สู้ได้คือเก่าบ่
ครับ
นี่ล่ะ เขาว่าเรื่องศิลปิน สู้ สู้
ไม่ใช่นะ
ถ่ายเฉียงๆ จังซี่ โอ้ งามเนาะ โอ้ ค่อยๆ ปล่อย อีก พูน พระเอกฝ่ายลากพี่น้อง <coughs> สวัสดีครับ โอ้ มานั่งใส่แว่นตาเทื่อนๆ อยู่เลยปะ
ลุยลุยลุย กำลังลุยครับ กำลังลุย
นี่ กำลังเร่งใช้เวลา เฮ้ คนไหวเฮาผมยกสองนิ้วสู้ๆ โอ้ ของหลายเติบเนาะ ผัดพอมาขึ้นมาเบิ่งแล้ว โอ้ ของหลายว่ะ
พร้อมแล้วครับ เตรียมตัวพร้อมแล้ว
กำลังเร่งใช้เวลา มื้อนี้ก็สนามเกรดเอคือกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้สนามเกรดเอ เพราะเป็นปูนเด้ ฝนตกมาพี่น้องก็บ่ต้องย้านว่ามันจืด เพราะพื้นที่ดีมาก อยู่ตลาดนินจาครับพี่น้องครับ ชลบุรี พี่น้องก็อย่าลืมเลย คือว่ามาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ มาม่วนมาเจ้ากับลำเพลินนำกัน มันยาว ถ้าผู้ใดมาช้ากว่า 1 ทุ่ม สิบ่เห็นพระเอกใหญ่ พระเอกใหญ่ออกช่วง 6 โมงแลงไปหานั่น
พระเอกใหญ่ออกช่วง 6 โมงแลงไปหา 1 ทุ่ม
แม่น หากผู้ใดมาช้าไปก่อนบ่เห็นพระเอกใหญ่
บ่ได้เบิ่ง ต้องมาแต่ 5 โมง
ต้องแม่ต้องมาแต่ 5 โมงเลย สิเห็นพระเอกใหญ่
5 โมงครึ่ง
มายาวลำเพลินนำกัน หากอยากเห็นพระเอกใหญ่ใหญ่ก็ต้องมาแต่ 5 โมงแลง อิหยังนะ เอา อย่าให้มันหลุด อย่าให้มันหลุดมือเด้อ อย่าให้มันหลุดมือดิ อย่าให้หลุดมือเด้อ โอ้ย อันตราย อย่าให้มันหลุดมือ อย่าให้มันหลุดมือ นี่คือพื้นสนามครับพี่น้องครับ สัญญาคงไม่จางหาย โอ้ย มานั่งจอบอยู่นี่ตัวนี้ <laughs> นี่คือความเคลื่อนไหวในช่วงนี้พี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี่ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ